กิจกรรมสำหรับเด็กที่ใกล้บ้านที่สุดของเด็กๆจากโรงเรียนชุมชนวัดจันกระพอก็คือที่วัดจันกระพอริมแม่น้ำเจ้าพระยานะคะเพราะมีงานรอยเรื่องราวรอยภาพเล่าวัดจันกระพอตลาดอิงน้ำสามโคปทงธานีแบ่งโจทย์ให้เด็กโตเขียนมุมมองจากวัดที่ประทับใจส่วนเด็กเล็กเขียนธรรมชาติใกล้ตัวเราจึงได้เห็นสายน้ำอยู่ในภาพวาดธรรมชาติของเด็กๆในวันเด็กแห่งชาติค่ะ กิจกรรมนี้ส่งเสริมให้เกิดการเล่าเรื่องชุมชนมอนในรูปแบบต่างๆเช่นงานเขียนเล่าเรื่อสารคาดีภาพถ่ายและภาพวาดโดยมีศิลปินแห่งชาติทีรภาพโลหิตกุลชไมพรบางคมบางและอาจารย์วิรัตนธรรศรีจันทร์จากบ้านสังคมสินเชียงใหม่มาร่วมทําให้เยาวชนนอกชุมชนและเด็กในชุมชนภูมิใจในเรื่องเล่าจากบ้านเกิดของตัวเองค่ะอชอบบาย ชอบระบายสีแล้ววันนี้หนูวาดรูปอะไรคะทุกข้อปกติแล้วในทุกๆวันเด็กที่ผ่านมาหนูทำอะไรบ้างก็ไปจับนู่นจับนี่จับของขวัญค่ะไปเล่นจับของขวัญแล้วทำไมปีนี้มาวาดรูปล่ะคะปีนี้อยากเปลี่ยนใจมาวาดรูปค่ะวัดจันทร์ครับวัดจันทร์แล้วเคยมาเที่ยววัดจันทร์มาก่อนไหมเคยครับมาตอนไหนครับมาตอนเย็นๆครับมายังไงครับก็เดินมาครับ

อันนี้จักรยานผมครับผมไปเล่นบ้านเพื่อนทุกวันจากปทุมธานีมาที่กรุงเทพนะคะวันนี้มีงานแทบถูกห้างร้านแล้วก็ในฐานะที่เป็นผู้ดูแลแหล่งเรียนรู้หลายแห่งในเมืองหลวงกรุงเทพมหา,หานครปีนี้เลยจัดหนักจัดเต็มค่ะมาในทีมเปลี่ยนทุกที่ทั่วกรุงให้เป็นสนามเด็กเล่นซึ่งเป็นการเล่นแบบเรียนรู้นะคะ เช่นที่พิพิธภัณฑ์เด็กแห่งกรุงเทพมหานครแห่งที่หนึ่งจตุจักรมีการเรียนรู้หลักวิทยาศาสตร์จากสิ่งประดิษฐ์พิพิธภัณฑ์เด็กแห่งกรุงเทพมหานครแห่งที่สองทุ่งครุมีกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้เกี่ยวกับไดโนเสาร์ทั้งทำเ,เทียน,นเจล<ว>จูราสสิกเพ้นกระเป๋าผ้าลายไดยโน เราก็มาปิดท้ายกันที่งานใชย PBS Kids Day 2567ดอเด็กอารมณ์ดีนะคะที่ไทย PBS ของเราทั้งวันกลายเป็นพื้นที่ความสนุกของเด็กๆค่ะด้วยกิจกรรมสร้างสารรค์หลายรูปแบบเต็มอิ่มกลับไปทั้งเด็กๆผู้ปกครองแล้วก็อินฟลูเอนเซอร์ที่มามอบความสุขบนเวทีด้วยอย่างอินฟลูเอนเซอร์สอนภาษาอังกฤษค่ะคุณครูโรซี่วันนี้ก็มาในลุคเจ้าหญิงเอลซ่าเลยนะคะกับกิจกรรมบิงโกสอนภาษาผ่านชื่อสัตว์ ส่วนในช่วงบ่ายค่ะก็มีกิจกรรมเสวนาเลี้ยงลูกให้อารมณ์ดีตามพัฒนาการแต่ละช่วงวัยกับวิทยากรอินฟลูเอนเซอรด์ด้านการดูแลลูกเพจเลี้ยงลูกตามใจหมอและเพจหมอหน่อยด็อกเตอร์หน่อยเดอะแฟมิลี่ค่ะ